ทำไมธุรกิจส่วนใหญ่มีลูกค้าเยอะในช่วงแรก แต่ไม่นานถึงต้องปิดตัวไป ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับศาสตร์ของการมัดใจลูกค้า และให้ความรู้ที่เพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งเรื่องของการมัดใจลูกค้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากมากนะครับ ยิ่งในสภาวะปัจจุบันที่คู่แข่งแย่งกันโยนเงินเข้าไปในตลาด ทั้งตัดราคาทั้งเลียนแบบเนี่ยการที่เราจะรักษาลูกค้าเอาไว้และมัดใจเขาได้ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่างเพื่อนๆลองไปดูรอบๆตัวสิครับว่าเราจะเห็นธุรกิจสมัยนี้ในช่วงแรกจะมีลูกค้าเยอะแต่อีกไม่นานแป๊บๆเขาก็ต้องปิดตัวไป เหตุผลมันก็มักจะมาจากการที่คนพวกนี้สามารถดึงดูดลูกค้าได้ในช่วงแรก แต่ในระยะยาวเขาไม่สามารถรักษาลูกค้าเอาไว้ได้ครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายๆ คนคุยกับผมบ่อยมากว่าเฮ้ยคุณโจ้เรื่องการรักษาลูกค้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากมาก ผมทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้สักที ในความเป็นจริงเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่าการรักษาลูกค้ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าความสามารถของคนทั่วไปเลยนะครับแต่เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้เนี่ยก็คือเขามีมุมมองและแนวคิดที่ผิดไปเกี่ยวกับศาสตร์นี้เท่านั้นเองครับเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในเบื้องลึกจริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์ในการรักษาลูกค้ามันแทบจะไม่ต่างอะไรกับการรักษาความสัมพันธ์อื่นๆในชีวิตของเราเลยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าก็คือคนเขาต้องการถูกดูแลเหมือนกับคนคนหนึ่งเนี่ยแหละครับแต่ที่หลายคนทำไม่ได้เนี่ยเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเขามักจะทำให้เรื่องการรักษาลูกค้าเอาไว้มันดูเป็นทฤษฎีจนเกินไปมุ่งเป้าไปที่ตัวเลขและวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาจนปวดหัวไปหมดครับอย่างตัวผมเองเป็นนักการตลาดก็จริงแต่ผมใช้การคุยกับลูกค้าเป็นหลักแล้วดูตัวเลขให้มันน้อยลงครับเช่นอย่างช่อง YouTube ของผมเนี่ยผมแทบจะไม่ดูตัวเลขเบื้องหลังเลยนะครับ Data อะไรต่างๆนานาที่ผมได้ผมได้มาจากการที่พูดคุยกับคนที่ดูผมเป็นประจำอยู่แล้วผมเลยรู้ไงครับว่าผมจะให้ประโยชน์เขายังไงแล้วต้องนำเสนอแบบไหนเขาถึงจะเข้าใจครับซึ่งถ้าเป็นกฎของการตลาดทั่วไปในตอนนี้เขาคงไม่เห็นด้วยกับผมแน่นอนเพราะทุกวันนี้เขาใช้แต่ตัวเลขและ Data กันทั้งนั้นครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยวิธีการตลาดของผมมันก็แทบจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าเขาก็คือคนนั่นแหละครับการที่เราจะมัดใจเขาได้เราต้องเข้าใจเขาโดยการที่คุยกับเขาจริงๆไม่ใช่ไปดูแต่ตัวเลขครับและบางคนอาจจะมีคำถามขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมมีลูกค้าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นผมจะคุยกับเขายังไงให้หมดในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคุยกับเขาทุกคนนะครับเราแค่ต้องคุยกับเขาให้มากพอเพื่อที่จะรู้ว่าโดยรวมเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการและคาดหวังกับเรามันมีประมาณไหนถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าการที่เราจะมัดใจคนได้เราอย่าไปทำให้มันเป็นทฤษฎีและซับซ้อนจนเกินไป ในความเป็นจริงมันไม่ได้มีอะไรมาก คนทำให้มันซับซ้อนไปเองครับ แล้วหลังจากที่เรารู้แล้วว่าควรจะให้ความสำคัญตรงไหนเนี่ย เรื่องของวิธีการมันก็ไม่ใช่อะไรที่ยากแล้วนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไงครับว่าที่ส่วนใหญ่ทำผิดพลาดกัน มันมักจะมาจากแนวคิดที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกครับ ซึ่งสิ่งสำคัญมากๆในการมัดใจลูกค้าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีแค่ไม่กี่อย่าง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคืออะไร มันคือการที่เราไปหาว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา แล้วหลังจากนั้นเราต้องรักษาสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เช่น ถ้าลูกค้าเลือกเราเพราะเราบริการดี เราก็ต้องรักษาสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าวันไหนเราเสียสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีวันรักษาลูกค้าได้ครับ ซึ่งอะไรพวกนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่พูดง่าย แต่ในความเป็นจริงมันทำยากมากๆครับ เพราะในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย มันจะไปเกี่ยวกับการตลาดในส่วนอื่นๆ เช่น การวางจุดยืนของแบรนด์ การสร้างภาพลักษณ์ หรืออะไรต่างๆ นานาอีกหลายอย่าง ที่มันจะทำให้เราสามารถรักษาความเป็นเสน่ห์ของเราได้ครับ มันเริ่มมาตั้งแต่อะไรที่ลูกค้าจำเราได้ ไปจนถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าเข้าใจเกี่ยวกับเราครับ แล้วการที่เราจะรักษาลูกค้าได้ในระยะยาวเนี่ย เราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราให้เขา มันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ เพราะหลายๆ คนที่เริ่มทำธุรกิจมาเนี่ยมักจะใช้กลยุทธ์ที่ตัวเองไม่สามารถทำได้จริง เวลาผ่านไปมันไม่สามารถรักษาคุณภาพได้ครับ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูพวกแอปส่งอาหารอะไรต่างๆนานาดูนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เขาส่งฟรีไม่เก็บค่าคอมมิชชั่นเยอะอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่มีทางทำได้ในระยะยาว เขาแค่อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคน แล้วค่อยมาฟันเราทีหลังเท่านั้นเองครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้จริงไหม มันก็ทำได้นะครับ แต่เพื่อนๆลองไปดูสิครับว่าในทุกวันนี้ค่ายไหนสามารถรักษาลูกค้า คู่ค้า หรือแม้แต่ partner เอาไว้ได้ ส่วนใหญ่ไม่มีใครทำได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเน้นย้ำเสมอนะครับว่ากลยุทธ์ที่ได้ผลจริง ๆ มันคือกลยุทธ์ที่เราสามารถทำได้ตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่มีทางรักษาลูกค้าได้หรอกครับ แล้วถ้าเรามาดูในเรื่องของกลยุทธ์แบบจริงจังเลยเนี่ย ผมอยากจะให้เพื่อนๆจำไว้อยู่ สาม ตัวหลักๆนะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง ในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ เพราะธุรกิจของพวกเรามันจะมีความละเอียดอ่อนที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นไม่ว่ากลยุทธ์ไหนที่เพื่อนๆได้มา ยังไงก็ต้องเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของเราอยู่ดีนะครับ กลยุทธ์ที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องใช้ความจริงใจขึ้นนำครับ เพราะตัวผมเองอยู่กับการตลาดมานาน ผมศึกษาลูกค้ามาเยอะมากนะครับ ผมเห็นว่าการตลาดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือคน มันมีแค่นั้นจริงๆครับ การที่เราจะมัดใจคนได้ในระยะยาวเนี่ย มันไม่มีอะไรได้ผลไปมากกว่าความจริงใจและความซื่อสัตย์นะครับ และผมบอกความลับอะไรเพื่อนๆฟังเลยนะครับว่าแค่เรามีความจริงใจเนี่ยเราก็ชนะคู่แข่งในตลาดไปมากกว่าครึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคู่แข่งเราในตลาดเนี่ยเขาทำธุรกิจให้เหมือนธุรกิจจนเกินไป สุดท้ายเนี่ยมันไม่เหลือความจริงใจนะครับซึ่งลูกค้าในตลาดเนี่ยเขาเก่งนะครับเขารู้สึกได้อยู่แล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังนึกภาพไม่ออกว่าความจริงใจในโลกธุรกิจเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงให้เราลองนึกถึงร้านที่ต้นทุนเพิ่มเขาเพิ่มราคาแล้วตอนที่ต้นทุนลดเขาก็ลดราคาไปด้วยเขาไม่ได้เรื่องมากมีกฎเกณฑ์จุกจิกเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรง่ายๆพวกนี้แหละครับมันสื่อถึงความจริงใจและความอยากให้บริการอยู่แล้วนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันมีวิธีทำอยู่เยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เป็นแค่เรื่องง่ายๆเท่านั้นครับเพราะเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการทำธุรกิจหรือการตลาดที่จริงใจเนี่ยยังไงในระยะยาวเราก็จะชนะและมัดใจลูกค้าได้อยู่แล้วครับกลยุทธ์ที่สองเนี่ยก็คือเราต้องยึดถึงผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลักครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่ทำกันนะครับเหตุผลที่ผมพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วมันทำได้ง่ายมากแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำมากกว่าครับเพราะผมบอกเลยนะครับว่าการที่เราจะมัดใจลูกค้าได้เนี่ยเราต้องทำให้เขาประทับใจก่อนแล้วความประทับใจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำยากเลยนะครับเราแค่ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเนี่ยช่วยเขารักษาผลประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้เพื่อนๆลองนึกถึงตอนที่เราคุยกับผู้รับเหมาแล้วเขาไม่ได้พยายามชาร์จเงินเราเลยแถมยังช่วยให้เราประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้อีกเนี่ยแค่นี้ในฐานะของลูกค้าเราก็ประทับใจมากแล้วจริงไหมครับยิ่งผลงานเขาทำออกมาได้ดีอีกเนี่ยเรายิ่งอยากจะจ้างเขาในงานถัดไปดังนั้นผมบอกเลยนะครับว่าการที่เรายึดผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลักเนี่ยมันจะเป็นใบเบิกทางที่จะทำให้เขาประทับใจกับเราและอยู่กับเราไปนานๆครับเพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้เลือกคนจากความสามารถเพียงอย่างเดียวเขาเลือกคนที่เขาชอบและอยากทำงานด้วยนะครับแล้วเรื่องของผลงานยังไงมันก็ต้องมีแหละครับแต่มันไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ลูกค้าจะมองความรู้สึกอะไรต่างๆนานาต่างหากครับที่จะเป็นตัวตัดสินที่แท้จริงดังนั้นเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ให้กับเขาไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเนี่ยมันทำให้เขาประทับใจและอยู่กับเราในระยะยาวแน่นอนครับกลยุทธ์ที่สามเลยก็คืออย่าขายให้กับลูกค้าเกินไปแต่ต้องทำให้เขาเห็นเราอยู่ตลอดครับเพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าในชีวิตของลูกค้าทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้าเยอะแยะเต็มไปหมดการที่เราจะมัดใจเขาได้เนี่ยนอกจากจะทำให้เขาประทับใจแล้วเรายังต้องมีตัวตนในชีวิตของเขาด้วยนะครับซึ่งอะไรพวกนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ในความเป็นจริงมันทำยากมากๆเราเลยจะเห็นนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไปโพสต์อะไรต่างๆนานาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโพสต์โปรโมชั่นนะครับแต่ในความเป็นจริงเราไม่ควรจะทำแบบนั้นลองนึกถึงเพื่อนเราคนหนึ่งก็ได้ครับถ้าเพื่อนคนนั้นเราเคยสนิทด้วยมากๆแต่วันๆเขาโพสต์ชักจูงให้คนไปทำธุรกิจไปลงทุนด้วยตลอดเวลาเพื่อนๆว่าเรายังอยากจะติดตามเขาไหมครับซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ลูกค้ามองเราเหมือนกันเพราะการที่เราโพสต์เกี่ยวกับโปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคือการที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเราอยากจะได้ผลประโยชน์จากเขาตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปในกลยุทธ์ที่สองเลยครับว่าเราจะต้องยึดถึงผลประโยชน์ของเขาเป็นหลักซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเราต้องให้ประโยชน์กับลูกค้า โดยที่ไม่ทำให้เขารำคาญให้ได้ครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการที่เรามัดใจลูกค้าในที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก เราแค่ต้องทำความเข้าใจคน อย่ามองว่าคนคือทฤษฎีจนเกินไปเท่านั้นเองครับ แล้วสิ่งที่ผมพูดในวิดีโอนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับเพื่อนๆ แต่ศาสตร์ของการมัดใจลูกค้าในความเป็นจริงแล้ว มันต้องดูตามความละเอียดอ่อนของแต่ละธุรกิจไปครับ แต่แค่เพื่อนๆรู้ในสิ่งที่ผมให้ในวันนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอให้เพื่อนๆเฮงๆนะครับ